นี่ก็ดูบรรยากาศตอนจะเข้าไปในวัด ติดสนิท <laughs> ติดไหม
ติด
ติด
ติดนะติด
ติด อันนี้เราจะหันมาหาเราสักพักหนึ่ง
เย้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 
แต่ก็ยังติดเหมือนเดิม จะหันมาหาเราก็ยังติดเหมือนเดิม ไปไม่ได้ดิเห็นไหมติดเสาธง
ขาทุ่ง
ยังติดอยู่ ตอนนี้
ไม่ได้
ร้อนไหม
ลามา
<laughs> ร้อน
ลาลา
<laughs> อ๋อร้อนร้อนมากร้อนมากเลย
ลา
โอเคเดี๋ยว รอสักพักหนึ่งก่อน ไหนเราไปข้างทางเนี่ยบุกป่าฝ่าดงไปเลย
น่ะ
นะเห็นไหม
เห็น
<laughs> เห็น เออ
อยาก
ตอนนี้เรายังบุกป่าฝ่าดงไปอยู่ ไปเรื่อยเปื่อย ไม่รู้ว่าข้างขวามีรถมาหรือเปล่าโอเคมีรถมา เห็นไหม มีรถมาไหมไม่มีโอเคไปได้ขอบคุณครับ นี่มีรถด้วยเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
เห็น
<laughs> เราจะขึ้นไปถึงวัดตอนไหนก็ยังไม่รู้เลย
หรือว่าพัง
ตอนนี้รถติดมาก ข้างหลังก็รถติด ข้างหน้าก็ติดข้างหลังก็ติด เห็นไหม เห็นยัง
เห็นแล้ว
เราจะรีบไปไหนแล้วเออ
คนซ้ำกันด้วย
พอมาถึงวัดจริงๆก็จะ
ขออภัยจริงๆนะครับ
แน่นขนาดเลย
ถ้าจำได้ก็จะพูดเลย
เอา
นะครับเขียนเลยครับเขียนเลยให้ทัวร์เขียนช่วยเขียนหน่อย
ดูที่ใส่หมวกเนี่ย โอ้
เออช่วยเขียนหน่อยหรือบอกบอกหน่อยก็ได้แต่ว่าคนมันเยอะเนี่ย
เอา ดูดิ
บอกมันจะฟังไม่ชัดนะครับเขียนกันเลยดีกว่านะครับถือว่าทุกคนร่วมด้วยช่วยกันนะครับเขียนให้ชัดเจน
แน่นขนาดเนี้ยน่ะ ไปไหนเนี่ย ฮะ เราจะไปไหนกัน
นะครับใครอยากมีส่วนร่วมนะครับในการถวายผ้าไตรผ้ากฐินกับวัดบุญได้วัด ผิดวัดนะ วัดเขาประกอบนะครับก็
ไปไหนกันยังไม่รู้เลยเหรอ
สามารถจับจองเป็นเจ้าของผ้าไตรได้นะครับไตรละห้าร้อยบาทนะครับร่วมทุก
ฮะ
กับกลุ่มกับจิ๋วและครอบครัวด้วยนะครับขอร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีของวัด
ร้อนไหมนะ
เขามะกอกนะครับ อนุโมทนาสาธุด้วยพี่อาทิตย์นะ
หืม ฮะ
นะครับเขียนชื่อให้ชัดนะครับจะได้ประชาสัมพันธ์ได้นะครับ
ติดตาม เขาก็เปิดขึ้นเนี่ยนะ
ใครอยากเป็นเจ้าภาพผ้าไตรก็ไตรละห้าร้อยบาทนะครับเข้ามาแล้วอยู่ฝามือเลยนะครับถือว่าทุกคนมีส่วนร่วมในการทอดกฐินสามัคคีของวัดเขามะกอกของเรา
แสดงว่าเดินให้
ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเป็นไตรละห้าร้อยบาท อ่าคุณสุภาวดี
เดินดูเดินดูคนอื่นเฉยๆเหรอ
ผาติเสนนะครับหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุกับทุกคนนะครับซองหยิบได้เลยนะครับซองหยิบได้เลย
<laughs> เงยหน้าบ้างดิ ไม่เงย ไม่เงยหน้าแล้วจะมองเห็นได้ยังไงอ่ะ
ไม่มีหมดนะครับซองของเรามีเพียบ ซองของเรามีเพียบโมทนาด้วย
โอ้ยคนเนาะมหากรรม มหกรรม
โมทนาบุญกับคุณ เพชรลีนะครับไพศาลนี่ไพศาล
คน ไม่อย่างนี้
คุณเพชรลีไพศาลนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพหนึ่งพันบาท
ว่าจะเข้าไปเฮ็ด นั่นครับ
อ่าคุณ จากตังอีกแล้วเท่าไหร่เนี่ย
นี่คือมาเดิน ไม่เอาอะไร ชอบคนเยอะเนาะ
หนึ่งร้อยบาทนะครับโมทนาด้วยนะครับ
เนี่ย เห็นไหมนมน่ะเอาไหม
ใส่ลงไปอยากทำยกให้ไปก่อน
เอานมไหม
ครับใส่ตู้ให้
เอาเอานมไหมขอบคุณจ้าก่อนขอบคุณจ้าก่อนเอาไหม
คนเป็นคนร่วม ในการสร้างพระอุโบสถของวัด
เอาดิ
ของเราตอนนี้ก็เป็นสถานที่
เอาเปล่า เอาเปล่า
ที่เรียบร้อยนะครับก็เราเรียนทุกท่านอนุโมทนา
<laughs>
บูชาด้วย
เอาเอาไป
โมทนา นะครับโมทนาบุญทำบุญยาไปแก่ไปนะครับ เป็นเกียรตินะครับ หนึ่งร้อยบาทอนุโมทนา
ดูทางด้วย เมื่อนี้ออกมาเลาะอยู่นวัดพี่น้องเอ้ยนี่ เออพี่พับอ้าวหลบพี่ก่อนหลบพี่ก่อน เป็นยังไง ร้อนเหรอฮะ
ดาน
ร้อนก็ใส่หมวกดิ แล้วนี่เราเดินทำไมกันเนี่ย <laughs> ฮะเราเดินทำอะไรกันเนี่ย ฮะ เดินทำอะไรถ้าหนูไม่เอาอะไรล่ะหนูเดินทำไมน่ะ นี่แต่น้ำน่ะกินดิ น้ำเนี่ยเปิดไหมตาเปิดให้ไหม เปิดไหมกินเหรอ <laughs> ฮะ
เดีย
ไอเดียอยู่ไหนอ่ะ เอาเนี่ยดูดูด้วยดูด้วยดูด้วยเอา เอากินอ๋อเห็นไหม <laughs> เอา ร้อนเห็นไหมน่ะ เอา แล้วหนูเดินเล่นเอาอะไรไหมน่ะ ใช่เห็นไหมอ่ะ แต่คุณยายเอาให้นะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคุณยายเอาให้ ขอบคุณจ้าก่อน จ้าก่อน เออ ขอบคุณครับ เห็นไหม เนี่ยนะ คนที่เขามาทำโรงทานเขาก็อยากให้กินนะเนาะส่วนคนที่มากินก็ บางคนก็อายนะแบบเหมือนหลานน้อยเนี่ยเนาะ เนาะ เอา ขอให้ทุกท่าน อยู่เย็นเป็นสุข ครับ โอ้นะโอเคโอเคโอ้โทษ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  ไม่เอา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 ละไม่เอาละ เอา
ไม่กิน
ฮะ
ไม่กิน
ไม่กินไหน ไม่กินนี่เหรอ เอา อ๋อหนูกินอันนี้เหรอ โอ้ นึกว่าล็อกวิดีโอไว้แล้ว ฝั่งนี้เป็นโรงทานขนมจีน อ่าส่วน ทุกท่านที่ ไม่ได้มาก็ขอโทษขออภัยนะครับวันนี้วันนี้เป็นวันที่ เก้าพฤศจิกายน เนาะครับเนาะ เกิดมาเขาวัดเขามะกอกพัทยาเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็พร้อมจะกลับแล้วรู้สึกว่าทนร้อนไม่ไหว อ่าคนก็เยอะมาก เนาะ ไออ่าเจ้าหลานน้อยก็ทนไม่ไหว โอ้ เนี่ยดูดิคนแบบ มหากรรมมันเนาะ ก็คือคนมาทำบุญมั่งคนมา ร่วม เอ่อ รับของโรงทานมั่งเนาะ ก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่มีคนกิน คนทานก็
ก็ถือว่าเป็น
น้อยใจเหมือนกันนะเนาะ
เรียนเชิญ
เนี่ยนะเป็นประมาณนี้ พระเจ้าหลานน้อยนี่ก็จะกลับแล้ว
เดินทางได้นะครับ ร่วมไทย
นี่
ไทยละห้า
เขาจะกลับแล้วหาทางกลับอยู่ถ้าจะมุดข้าม เชือกฟางเหมือนเขาโตได้ไหมเนี่ย มุดข้ามได้ไหม เราจะมุดแบบนี้เลยเหรอ
มารับได้ที่ผม
มุดได้เหรอ
มารับได้ที่ผมเลย
นี่เราจะมุดได้ไหมน่ะ
ใครทำกุญแจรถหายสังเกตกุญแจรถตัวเองนะครับเข้ามาทำบุญต้องมีกุญแจรถแต่ท่านกลับบ้านไม่ได้นะครับต้องตามรถไปด้วย
นี่เราจะมุดแบบนี้เลยเหรอ งั้นให้ตาลงก่อนไหม ตาลงก่อนเนาะ
ไปนะครับ จะลงโอะไรอ่ะ
โอเคตาลงก่อนแล้วก็ต้อง
ใครทำอะไรใครแกล้งผม
<coughs> โอ้นี่ตรงนี้เป็น
ใครแกล้งผมแล้ว
อาหารนะทุกคนนะ อาหาร เหมือน <coughs> กลิ่นมันข้าวพะโล้เลยหอมมาก อ่ะ ก็
ใครที่มาออกโรงทานนะครับจะ
ขอโทษขออภัย หลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย
อาหารมาถวายพระนะครับก็
ก็คือ
ขอเรียนเชิญด้านในศาลาเลยนะครับเตรียมตัวได้เลยอีกสักครู่พระคุณเจ้าจะลง
เอ่อ อันนี้เป็นการ
ฉันพระอาหารเพลแล้วนะครับ ให้ไวนะครับให้ไวใครอยากจะมี
สดเนาะ ก็คือไม่ได้บอกกล่าวกันล่วงหน้าเนาะ
อาหารมาถวายพระนะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับ
อันนี้เขตพัทยาเนาะ
และใครอยากจะร่วมทำบุญผ้าไตรก็เหลือน้อยแล้วนะครับเหลือน้อยแล้ว
พัทยาถ้าฟังนี่เป็นนี่อย่างนี่ ฟังนี่เป็นอย่างนี่เป็นหมูหัน
จริงๆนะครับไม่ได้โกหกนะครับเพียงไตรละห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทมีวัตถุมงคลให้ท่าน
ฟังนี่เป็นหมูหันเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่รู้ว่าเป็น
ไปติดตัวอีกนะครับ
โรงทานหรือบ่แม่นเนาะที่เข้าไปเบิ่งกันจังหน่อย
ถือว่าร่วมด้วยช่วยกันว่า
โอ้เป็นโรงทานอีหลีพี่น้องเอ้ยเป็นโรงทานหมูหันฟังนั่นนะมีคนต่อคิวเห็นบ่
นะครับอยากทำบุญผ้าไตรนะครับให้ไปที่กองผ้าไตรเลยนะครับมีเจ้าหน้าที่คณะกรรมการและ
อ่า หมูหัน ของเท่
พระคุณเจ้านะครับบริการท่านอยู่นะครับถือว่าทุกคนมีส่วนร่วม
เนาะ เนี่ย ไม่เอาหมูหันเหรอ
กับที่นะครับผ้าไตรด้วย
ไม่เอา <laughs>
นะครับรวมด้วยช่วยกันนะครับคนละเล็กละน้อย
จะเอาอะไรอ่ะ เอาแค่นั้น ไป เอาแค่นั้นนั่งตรงนี้ไหม
หรือเราทุกคนนั้นมีส่วนร่วมนะครับมีส่วนร่วมในการเจ็ดพันสองร้อยสิบบาทคณะกรรมการก็รับไปเรียบร้อยแล้วอนุโมทนา
หมูหันก็ไม่เอา ขนมก็ไม่เอา
ธุ
<laughs> แล้วมาทำไมเนี่ย
สาธุสาธุ
ฮะ
เส้นท่านอยู่ใกล้ๆนะครับก็ไม่ได้ลืมกันนะครับถือว่ามีส่วนร่วม
แล้วมาทำไมล่ะไม่เอาอ่ะ
ในการทอดกฐินนะครับทุกปีนะครับจะมากจะน้อยแต่มันเราไม่ว่าอยู่แล้วแต่อยาก
<laughs> โอ้ยจะกลับบ้านแล้ว จะกลับบ้านแล้ว โอเค
ที่จะพูดเนี่ยคืออยากให้ทุกคนนั้นมีส่วนร่วมนะครับคนละร้อยสองร้อยห้าร้อย
งั้นก็ บอกหน่อยดิว่า
รวมกัน นะครับจากสิบก็เป็นร้อยจากร้อยก็เป็นพัน
จะกลับบ้านแล้วครบปิด ปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ
รวมกันหลายๆพันหลายๆคนก็เป็นหมื่น
สวัสดีด้วยสวัสดีสวยๆด้วย
นะครับรวมคนหลายๆคนหลายๆพันมันก็เป็นแสน
สวัสดีก่อน สวัสดีสวัสดีสวยๆก่อนอ๋อเดี๋ยวตานม
หลายๆหมื่นก็เป็นแสน หลายๆแสนก็เป็นล้าน
สวัสดีค่ะก่อน
มันเป็นได้นะครับเป็นไปได้
เร็วๆหันมาตรงนี้
ไม่ได้ยากเลยเพียงแต่เรามีส่วนร่วมนะครับ
สวัสดีค่ะก่อน <laughs>
ได้ครอบครัวจะได้เจริญรุ่งเรืองนะครับทำมาหากิน
ก็ตอนนี้มาถึง เอ่อ
หาเก็บไว้หากินด้วยนะครับโมทนาบุญกับคุณทัศนีภูลูโคเดอร์และครอบครัวนะครับร่วมเป็นประธานหนึ่งพันบาทอนุโมทนาสาธุ
ท้ายคลิปแล้วเนาะ คือคนนี้ไม่เอาอะไรเนาะเอาแค่นี้อย่างเดียวนะ ตอนนี้เราจะกลับแล้วเนาะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ไม่เอาอะไรเลยไม่เอาสักอย่างจะกลับไปดูการ์ตูน
คุณ
ใช่ไหม
ศักดานะครับอนุ
กลับไปดูการ์ตูนเหรอ <laughs> เอาใส่หมวกเอาไป
อนุสรนะครับสองร้อยบาท
กลับก็กลับไป
อนุโมทนาด้วย
ฮะ
มันเยอะอยู่
มันเลอะอยู่เหรอเอาโอเค
โอ เลอานะครับ
ไม่เอาอะไรก็ไม่เอาแล้วปะกลับ
สองร้อยบาท
เอา ถือไหมเนี่ย
อาสาธุ
ถือไหม
นะครับมีน้อยทำน้อยอย่าอยู่บ้านนะครับ
เอาถ้าไม่เอาอะไรก็กลับแล้ว
มี ทำเท่าไหร่ก็ได้นะครับทำแล้วอย่าให้เราเดือดร้อน
คอหมูก็ไม่เอาเหรอ
ทำแล้วก็อยู่ได้
ไม่เอาอะไรเลย
นะครับทำแล้วก็อยู่ได้
<laughs> ใส่หัวอย่างเดียว
มีน้อยอย่าทำนะครับ วัดมาทำบุญได้แต่เรื่องว่า
ตกลงแล้วก็
มีน้อยทำน้อยอย่างที่บอก
ไม่เอาอะไรเลยเนาะ
มีน้อยมากทำไม่ดี
ตอนนี้เราก็จะกลับกันแล้ว
นะครับเรามาดูกับคุณประธานนะครับ
ไม่เอาอะไรเลยเอาแค่นี้ ขอแค่นี้ บอกว่าจะกลับไปดูการ์ตูน
พระมีลานนะครับสองร้อยบาทอนุโมทนาสาธุ
อืม กลับไปดูการ์ตูนแล้วก็จะ กลับ
คุณเยีย
ไม่มาอีกแล้ว
นะครับคุณ
ว่าคนเยอะแล้วก็ร้อนมาก
โทษพระด้วย
ร้อนมากด้วย
ร้อยบาทอนุโมทนาสาธุด้วย
เนี่ย ตอนนี้เราร้อนแบบ แบบหัวล้านเลื่อมมาแมบเลยพี่น้องเลย เนี่ย ฮ้อนแบบฮ้อนฮอตฮอตฮอต
อยู่บ้านเองมงคลน้อยแปดบ้านทางเนาะ
ฮอต เออ ร้อนมากนี่หลานน้อยก็ไม่เอาอะไรเลยนี่จะกลับบ้านอย่างเดียว <laughs> เอาโอเค เอา ขอปิด สถานีไว้เพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ย ขอขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับผม ครับครับครับกลับแล้วกลับแล้ว